จังหวัดเพชรบูรณ์รายงานอุบัติเหตุใหญ่เกิดอุบัติเหตุรถกระบะd-maxชนกับรถกระบะ Hilux Revo 4 ประตูบาดเจ็บ 5 รายสำนักงานป้องกันและบรรเทาไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งเหตุจากอำเภอเมืององค์เพชรบูรณ์ว่าเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 67 เวลา 16:24 น.เกิดอุบัติเหตุรถกระบะ Hilux Revo 4 ประตูของกรมปศุสัตว์ชนกับรถกระบะอีซูซุ d-max บริเวณสี่แยกบ้านพีตำบลบ้านตกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ในเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 8 รายทีมกู้ชีพ BLS ของมูลนิธิร่มโพและทีม ALS ของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้นำบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ในเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บสาหัสนอนโรงพยาบาลจำนวน 5 ราย ชาย 2 รายและหญิง 3 ราย บาดเจ็บเล็กน้อยแพทย์ให้กลับบ้าน 3 รายข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน